มาดูโจทย์หมู่เลือดกันบ้างนะครับ ข้อนี้ถามว่าลูก สาม คนนะครับ ลักษณะเลือดเป็นตามตาราง พ่อแม่ควรจะมีจีโนไทป์แบบใดนะครับ เขาจะเอาเลือดนะครับผสมกับแอนติบอดี เลือดผสมกับแอนติบอดี แอนติบอดีมี สอง ตัวก็คือ A และ B ถ้ามันตกตะกอนแปลว่าอะไรครับ ถ้าตกตะกอนแปลว่าพบแอนติเจน ถูกไหม พบแอนติเจน A นะครับ และอันนี้ก็จะพบแอนติเจน B นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่หนึ่งมีหมู่อะไรล่ะ คนที่หนึ่งก็จะมีหมู่เลือด A นะครับ เพราะว่าตกตะกอนแค่ในแอนติบอดี A นะครับ ส่วนคนที่สองตกทั้งคู่เลยจะเป็นหมู่ เอ บี นะครับ และคนที่สามนะครับ จะตกตะกอนในหมู่ อาจจะตกตะกอนในแอนติบอดี B เพราะฉะนั้นจะเป็นหมู่ B เท่านั้นนะครับ โอเค เขาบอกว่ามีลูก สาม คนนะครับ พ่อแม่ควรจะมีจีโนไทป์แบบใดได้บ้างเนาะ หมู่ A หมู่ เอ บี หมู่ B นะครับ มาดูข้อกอไก่ก่อน กอไก่เนี่ยลูกที่เกิดมาเนาะ ก็จะเป็น ไอ เอ ใหญ่ ไอ เอ ใหญ่ ไอ เอ ใหญ่ I เล็ก ไอ เอ ใหญ่ ไอ บี ใหญ่ และ ไอ บี ใหญ่ I เล็ก มีครบไหม ครบครับ หมู่ A เอ บี และหมู่ B เพราะฉะนั้นข้อกอไก่จึงถูกต้องนะครับ ข้อขอไข่ครับ ก็จะมีหมู่ ขีดไปนิดหนึ่งนะ I A ใหญ่ I B ใหญ่ I A ใหญ่ I เล็ก I A ใหญ่ I B ใหญ่ และ I เดี๋ยวนะ I ใหญ่ I B ใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่มีหมู่ B นะครับ เห็นปะมีหมู่ เอ บี หมู่ A หมู่ A แล้วก็หมู่ เอ บี นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ครับ อันไหนมีขอไข่เราตัดทิ้งได้หมดเลยนะครับ ตอบได้เลยเนาะ ก็คือข้อสามนะครับ แต่เช็คอีกนิดนึง I A ใหญ่ I เล็ก และ I B ใหญ่ I เล็กนะ ได้ไหม ได้สินะครับ หมู่ เอ บี หมู่ A หมู่ B และหมู่ O เป็นได้ทุกหมู่เลย ได้นะครับ ตอบข้อ สาม นั่นเอง